พอคุณช่อไปให้ความเห็นประเด็นเรื่องการเลือกตั้งวันเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเท่าที่เราติดตามดูในโซเชียลมันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งเช่นเดียวกันที่ออกมาตอบโต้คุณช่อ
มีขบวนการแบกกกต.และแบกการเลือกตั้งวันเสาร์เหรอคะ
ถูกต้อง
อะฮะอะฮะ
มีฮะซึ่งเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่2ประเด็นหนึ่งก็คือคุณช่อเตรียมคำพูดสำหรับการพ่ายแพ้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
หมายถึงว่าเตรียมข้ออ้างสำหรับการพ่ายแพ้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็คือการเลือกตั้งวันเสาร์นั่นข้อที่ 1ข้อที่2คือเฮ้ยพรรคประชาชนไม่ใช่พรรคเดียวที่ถูกเลือกตั้งวันเสาร์ซะหน่อยทุกพรรคเขาก็ถูกเลือกวันเสาร์กันทั้งนั้นแหละจะมาพูดจะมามีข้ออ้างอะไรคุณช่อสะดวกอยากจะตอบข้อไหนก่อนเชิญได้เลยครับ
อา
ข้อแรกดิฉันมั่นใจมากว่าจะชนะ ดิฉันมั่นใจมากเลยนะคะ จะชนะเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ครับ
กี่จังหวัดเท่านั้นเองนะคะพูดให้ฟังดูหน้าหมั่นไส้เข้าไปอีกก็จะบอกว่ากลัวชนะเยอะ เพราะว่าถ้าชนะเยอะเนี่ยพูดตรงๆก็คือเรามีบุคลากรจำกัดคือคุณนึกภาพไหมคุณเนี่ยคาดหวังมาเป็นเวลาหลายปีว่าอยากเห็นอีพรรคเนี่ยบริหารเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้มีอำนาจในการบริหารงบประมาณยังไม่ใช่งบประมาณระดับประเทศแต่ระดับจังหวัดไม่น้อยนะคะ
อืม
ครับ
จังหวัดอย่างสมุทรปราการเนี่ย4 ปี 10,000 ล้านนนทบุรีก็เช่นเดียวกันนะคะที่จะต้องไปเลือกกันเนี่ยค่ะ4 ปี 10,000 ล้านนะคะเป็นอบจ.ที่ใหญ่อันดับ4ของประเทศในด้านงบประมาณ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้จับงบประมาณซึ่งจะมาพร้อมกับโอกาสที่จะผิดพลาดโอกาสที่จะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในระดับใดก็ตามที่เราอาจจะไม่รู้คุมไม่อยู่หรืออะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่หมั่นไส้ให้กรี๊ดออกมาเลยนะคะดิฉันเนี่ยกลัวชนะเยอะเพราะว่า ถ้าชนะขึ้นมาเยอะๆสมมุติส่ง17ได้ขึ้นมา8ที่10ที่เนี่ยบอกเลยว่าเรากังวลว่าเราจะบริหารจัดการความคาดหวังของประชาชนไม่ทัน เพราะว่าทุกคนเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงมามากแล้วก็เมื่อเป็นพรรคประชาชนเข้าไปบริหารเนี่ยความคาดหวังจะสูงมาก
อืม
ถ้ามันไม่กี่จังหวัดเนี่ยเราทุ่มทรัพยากรไปคุมทุกเม็ดทุกกระเบียดนิ้วทำได้
อืม
แต่ถ้ามันได้แบบ10จังหวัดขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ตายเหมือนกันนะคะแต่ถ้าได้ขึ้นมาก็ต้องทำให้ได้นะไม่ใช่ว่า
อา
ใช่ใช่ใช่
ถ้าได้ขึ้นมาอ๋อฉันปล่อยจอยเลยจ้าพวกแกคอร์รัปชันกันไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะก็ถ้าได้เยอะจะเป็นเรื่องหนักของพวกเรามากแต่ว่า
ฮะ
อืม
ถ้าได้ในระดับที่อยู่ในเลขหลักหน่วยเนี่ย เราคิดว่าเราก็จะสามารถ จัดการทรัพยากรว่านี่ไม่ได้เงินหรืออะไรนะเอาเงินตัวเองไปช่วยเขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่
เออ
ครับครับ
หมายถึงว่าเรื่องของบุคลากรนักนโยบายสาธารณะไม่ได้เตรียมคำพูดสำหรับการพ่ายแพ้
อือฮึ
มันก็เหมือนกับว่าเวลาเราพูดว่ามีการซื้อเสียงก็มาโทษว่านี่ไงเตรียมคำพูดไปแล้วว่าจะแพ้เพราะซื้อเสียง
อืม
ขอโทษนะคะหยุดดิฉันไม่ได้หรอกค่ะคุณกำลังฟอกขาวการซื้อเสียงเหรอคะเรากำลังจะบอกว่าประเทศนี้ไม่มีการซื้อเสียงเหรอคะ
ครับ
ถูกไหมคือทำไมการพูดว่ามีการซื้อเสียงแปลว่าสลิ่ม
อ่า
ขอโทษนะคะดิฉันคือคนที่ไปเดินขบวนต้านรัฐประหารโดนพักหน้าจอ โอเคไหมคะ
ครับโอเค
ส่วนพวกคุณเนี่ยทำอะไรกันอยู่ในวันที่มีการรัฐประหาร
ฮะ
นะคะ
ครับ
ดิฉันไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้นะโดยปกติอะแต่ดิฉันคิดว่าไอ้ขบวนการแบบนี้สกปรกพยายามที่จะฟอกขาวการซื้อเสียงพยายามที่จะ
อืม
บอกว่าเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างถามว่าเวลาเราพูดว่าเลือกตั้งวันเสาร์มันไม่ได้มันริดรอนสิทธิ์อำนวยความสะดวกประชาชน ไปเลือกตั้งไม่พอคือคนทำงานวันเสาร์มีเยอะแยะในประเทศไทยไปเดินหาเสียงคนก็บ่นเรื่องนี้ทั้งนั้นคุณกลับมาบอกว่าเราหาข้ออ้างเตรียมไว้สำหรับความพ่ายแพ้คือนี่มันไม่ใช่สกปรกและทุเรศเพราะว่าคุณด่าเรามันสกปรกและทุเรศเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นนักการเมืองซะเปล่าหรือเป็นคนที่บอกว่าชื่นชอบติดตามการเมืองซะเปล่าแต่ว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องการรักษาสิทธิพื้นฐานของประชาชนในการไปเลือกตั้งอ่ะคือแบกอะไรก็แบกไปอ่ะแบกแม้กระทั่งเลือกตั้งวันเสาร์กับกกต.แบกทำไม
อืม อืม